จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการ พลังใจครอบครัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะดิฉันเสาวลักษณ์อิทธิเวชได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังในรายการพลังใจครอบครัว FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ที่สถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการยอมรับกันในชีวิตคู่ครอง ก่อนอื่นนะคะขอเชิญรับฟังเพลงไพเราะสักเพลงหนึ่งก่อนนะคะแล้วเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา
ท่านผู้ฟังคะ ปกติคนเราเมื่อเป็นแฟนกันนะคะ จะทำอะไรหรือเป็นอย่างไรก็มักจะยอมรับกันได้ง่ายๆนะคะ แต่เมื่อแต่งงานกันแล้ว ทั้งคู่จะต้องเผชิญตัวจริงของแต่ละฝ่าย ซึ่งบางอย่างอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ฉะนั้นการยอมรับกันในเรื่องชีวิตคู่ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งด้วยนะคะ และการยอมรับหมายถึงอะไรคะ การยอมรับหมายถึงการที่รับรู้และยอมรับว่าคู่สมรสของเราไม่สมบูรณ์แบบ แต่เขาก็ดีพอสมควร การรักเขาทั้งที่มีข้อบกพร่อง รักโดยไม่มีเงื่อนไข การยอมรับยังหมายถึงว่าทำให้เขาเห็นว่าการกระทำความคิดและตัวของเขานั้น มีสิ่งที่ เข้าท่าดูดีมีเหตุผล หรือดีพอสมควร แม้คุณจะไม่เห็นด้วยก็ตามนะคะ และการยอมรับยังหมายถึงการที่มีใจสงบและยอมรับความแตกต่างระหว่างกัน นอกจากนี้นะคะ การยอมรับยังหมายถึงการมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะให้ความแตกต่างกันนั้นกลายเป็นความหลากหลายของชีวิต ไม่ใช่ความขัดแย้งนะคะ เราทุกคนก็ต่างกัน เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเรามาให้แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นในชีวิตคู่ ความจริงข้อแรกที่เราต้องยอมรับก็คือว่า คนเราแตกต่างกันมากมายหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิด ความเข้าใจ การมองโลก เป้าหมาย ค่านิยม แรงจูงใจ แรงกระตุ้น ปฏิกิริยา การกระทำ และอุปนิสัยใจคอของเรา เป็นเรื่องที่แตกต่างกัน น่าแปลกนะคะ ที่เรารู้ความจริงข้อนี้ แต่เราไม่ค่อยยอมรับมันจริงๆเท่าไหร่นะคะ เราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายหนึ่ง เราปฏิเสธเขาเมื่อเขาไม่เหมือนเรา เราโกรธเขาที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรา และทั้งหมดก็ทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา เกิดความรู้สึกขมขื่นต่อกันนะคะ อีกประการหนึ่งนะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะคะ นี่เป็นความจริงที่เราต้องรับรู้และยอมรับให้ได้นะคะ ในโลกนี้นะคะ ท่านผู้ฟังไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของท่านก็เช่นกัน หากเรามองคู่สมรสให้ยุติธรรมนะคะ ก็จะรู้ว่าเขามีข้อบกพร่องมากมายหลายอย่าง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็คงมีข้อดีหลายอย่างด้วยนะคะ ฉะนั้นจะต้องหัดมองเห็นข้อดีของอีกฝ่ายหนึ่ง ส่วนข้อบกพร่องนั้นก็จงยกโทษให้เขาเถอะนะคะ ใครๆก็บกพร่องกันได้ ใครๆก็ทำผิดกันได้ แม้แต่ตัวท่านเองก็ทำผิดมาหลายครั้งเช่นเดียวกัน ฉะนั้นให้เรามองหาสิ่งที่ดีในตัวเขา ที่ท่านสามารถจะยอมรับได้ แทนที่จะมองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี ที่ท่านยอมรับไม่ได้ เพราะว่าทุกคนมีความดีอยู่ในตัวนะคะ ไม่มากก็น้อย หากท่านพยายามมองหา ท่านก็จะพบนะคะ การหัดมองหาความดีของเขา จะทำให้เขามีกำลังใจทำสิ่งที่ดีๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในพระคำของพระเจ้าได้สอนเราว่า คุณสมบัติส่วนหนึ่งของความรักแท้ก็คือ ไม่ช่างจดจำความผิด เชื่อในสิ่งดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอค่ะ เรื่องหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังที่คนมักจะอ้างนะคะ คือว่าเราเข้ากันไม่ได้ สามีภรรยาหลายๆคู่บอกว่า สาเหตุของการแตกแยกหรือแยกทางกันในชีวิตคู่ของเขาก็เป็นเพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้ เรามีปรัชญาชีวิตที่แตกต่างกัน การที่ท่านแตกต่างกันนะคะไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข เพียงแต่ว่าท่านต้องมีใจกว้างยอมรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งและต้องรู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ดีที่สุดหรือสมบูรณ์แบบนะคะ จงยอมรับว่าท่านทั้งสองมีหลายอย่างที่แตกต่างกันแทนที่จะโกรธเพราะว่าเขาหรือเธอไม่เหมือนท่าน แต่ให้พยายามที่จะหาทางประนีประนอมปรับตัวเข้าหากันนะคะ หลายอย่างก็ต้องพบกันคนละครึ่งทางใช่ไหมคะความแตกต่างกันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นมีมุมมองที่กว้างขึ้นและมีประสบการณ์มากขึ้นด้วย เราอาจจะเคยได้ยินที่หลายคนพูดว่า เราอาจจะแปลกแยกได้แต่เราไม่ควรจะแตกแยกนะคะ จากความหลากหลายเหล่านี้ละค่ะจะช่วยให้เราเติบโตขึ้นและเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ และข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมัน รักแท้ใน พระองค์
ท่านผู้ฟังคะ มีประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะถามกันว่า และมาตรฐานของใครล่ะที่ตัดสิน นะคะ สิ่งหนึ่งที่ท่านควรจะระลึกถึงก็คือว่า เราทุกคนเติบโตมาจากสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน เรามีภูมิหลังต่างกัน ครอบครัวของท่านกับครอบครัวของคู่สมรสก็มีมาตรฐานไม่เหมือนกัน เมื่อท่านมาสร้างครอบครัวใหม่ ท่านจะใช้มาตรฐานของใครดี ในเรื่องบางเรื่องนะคะ ก็มีความถูกผิดชัดเจน เราสามารถเห็นได้เลยนะคะ แต่บางเรื่องก็ไม่มี แล้วท่านจะเอามาตรฐานของตนเองมาเป็นเครื่องวัดสำหรับทุกเรื่องก็คงไม่ได้ หากวัดเช่นนั้นแล้ว เขาคงต่ำกว่ามาตรฐานเสมอ และเมื่อท่านนึกถึงเขาทีไร ท่านจะมีแต่ความผิดหวัง ยกตัวอย่างดังนี้นะคะว่า เขาชอบพูดเสียงดัง แต่ในครอบครัวของเธอ เสียงดังหมายถึงท่านกำลังโกรธ ดังนั้นพอเขาพูดเสียงดังกับเธอ เธอจะรู้สึกแย่และบางทีก็หงุดหงิดขึ้นมา อย่ามองมาตรฐานที่แตกต่างกันนี้ว่าเป็นสิ่งที่แย่ เป็นความโง่เง่า ไม่เข้าท่า ไร้น้ำใจ เห็นแก่ตัว อ่อนแอ หรือเลวทราม มิฉะนั้นชีวิตของท่านก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะมันมีแต่ทางลบทั้งนั้นนะคะ หากไม่มีอะไรที่ผิดถูกอย่างชัดเจน ก็ขอให้มีใจกว้าง มีความยืดหยุ่นพอสมควร รวมทั้งมีการยอมรับนับถือในมาตรฐานหรือวิธีปฏิบัติของเขาด้วย สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ได้ก่อร่างสร้างเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้ เป็นบุคคลที่ท่านได้ตัดสินใจ ให้มายืนเคียงข้างท่านใช่ไหมคะ ฉะนั้นจงทำให้ความแตกต่างเป็นความชื่นชมยินดี และความแปลกใหม่ของชีวิต ไม่ใช่ความขัดแย้งหรือเป็นปัญหา ท่านผู้ฟังคะ สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเป็นมาตรฐานสำหรับทุกคนในการดำเนินชีวิตคู่ และในการดำเนินชีวิตในทุกรูปแบบค่ะ ท่านผู้ฟังคะ บางคนอาจจะคิดว่าความรักของฉันจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ ท่านคิดว่าเมื่อแต่งงานแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ แต่ในที่สุด หลังจากที่เฝ้ารอมาหลายปี เขาก็ยังคงเหมือนเดิม แล้วท่านก็ผิดหวัง เสียใจ และโกรธสำหรับผู้ชายนะคะ ความรักที่แท้จริงคือการยอมรับเธอคนนั้น ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงเธอให้เป็นเหมือนอย่างที่ ท่านต้องการนะคะ เมื่อผู้ชายรักเขาก็จะรักทั้งที่คนรักของตนน่ะเป็นแบบนั้น ส่วนสำหรับผู้หญิงนะคะ เธออาจจะมองเห็นศักยภาพและความเป็นไปได้หลายอย่างในตัวเขา เธอคิดว่าความรักจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ เธอพยายามเปลี่ยนแปลงเขาให้เป็นแบบที่เธอวาดฝันไว้ ท่านผู้ฟังคะ มีประโยคหนึ่งที่เขาพูดกันนะคะว่า ถ้าคุณรักฉัน คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในพจนานุกรมของชีวิตคู่เลยนะคะ เพราะเป็นการเอาความรักมาผูกติดกับเงื่อนไขบางอย่าง การทำแบบนั้นนะคะ จะทำให้ความรักอยู่ในจุดที่ล่อแหลมมากเลย เพราะว่าเมื่อท่านพยายามจะเปลี่ยนแปลงเขา ก็แปลว่าท่านไม่ยอมรับเขา ความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบที่ว่าพยายามบังคับไม่ยอมรับ มองในแง่ลบและตำหนิเขานะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้ชีวิตคู่ก็มีแต่ความทุกข์ และชีวิตส่วนตัวของแต่ละฝ่ายก็จะแคระแกรนไม่เติบโตนะคะ แต่ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ และพระองค์ทรงรักมนุษย์โดยที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เราต้องบอกกับตัวเราเองว่า ให้เรายอมรับนะคะ จงรู้ว่าเมื่อท่านตัดสินใจแต่งงานกับคู่สมรสของท่านแล้ว ก็เท่ากับว่าท่านได้ตัดสินใจรับเขาแล้ว ทั้งในส่วนที่ดีและไม่ดี ดังนั้นท่านต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจนี้นะคะ อย่าบ่นว่าทำไมฉันต้องมาทนอยู่กับคนแบบนี้ด้วย การบ่นแบบนั้นเหมือนกับเด็กๆนะคะ ท่านเลือกแต่งงานกับเขาเอง มันก็เป็นการตัดสินใจของท่าน แล้วบ่นไปทำไมล่ะคะ หรือจะโทษใครได้เล่า นี่แหละค่ะ จงสงบใจแล้วค่อยๆคิด จงยอมรับว่านิสัยของคนเราเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงยาก ท่านอาจจะต้องอยู่กับนิสัยดังกล่าวไปตลอดชีวิต ท่านผู้ฟังคะ ความจริงคนเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่บางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และจงมีปฏิกิริยาต่อมันอย่างเหมาะสม หากท่านไม่จัดการอย่างเหมาะสม ท่านจะสูญเสียพลังงานในชีวิตไปอย่างมากทีเดียวค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การยอมรับไม่ได้แปลว่าท่านจะตาบอด และมองไม่เห็นข้อบกพร่องของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ มันเป็นการมองเห็นข้อบกพร่องอย่างชัดเจน แต่ว่าช่วยกันแก้ไขในสิ่งที่แก้ไขได้ และในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่ามีบางสิ่งที่อาจจะแก้ไขไม่ได้นะคะ ท่านผู้ฟังคะ จงพยายามยอมรับในตัวคู่สมรสของเราเถิด และชีวิตของท่านทั้งคู่จะมีความสุขขึ้น ช่วงนี้ขอรับฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับมาพูดกันต่อค่ะ
รักคืออะไร รักมีความหมายซึ้งใจ หรือรักคืออะไร รักเป็นดังไฟ รักมีความหมายยังไง หรือรักนั้นหลอกลวง รักคอยห่วงห่วง หรือรักต้องช้ำสวงดวงแดง รักไม่แน่จริง <laughs> รักใหญ่ทอดทิ้ง รักใหญ่ไม่จริงทิ้งกัน ให้ไทยต้องปวดใจ รักแท้นั้นอยู่ไหน และฉันก็เข้าใจความรักพระเยซู โปรดจงรู้ โปรดจงรู้รักของพระองค์โปรดจงรู้รักซื่อตรง ไม่คดโกง หยอกย้อนหรือทำร้าย เพราะพระองค์ทรงมีความรักที่ยิ่งใหญ่ ให้เรามั่นใจในพระองค์ รักแท้นั้นมั่นคง ไม่มีประสงค์ทิ้งเราให้ห่างร้างไกล รักแท้คืออภัย ไม่มีเงื่อนไข ใดๆไม่มีเขตแดน โปรดจงรู้ โปรดจงรู้รักของพระองค์โปรดจงรู้รักซื่อตรงไม่คดโกง หยอกย้อนหรือทำร้าย เพราะพระองค์ทรงมีความรักที่ยิ่งใหญ่ ให้เรามั่นใจในพระองค์ รั กรักแท้นั้นมั่นคง ไม่มีประสงค์ทิ้งเราให้ห่างร้างไกล รักแท้คืออภัย ไม่มีเงื่อนไข ใดๆ ไม่มีเขตแดน ไม่มีเงื่อนไข ใดๆไม่มีเขตแดน ไม่มีเงื่อนไข ใดๆไม่มีเขตแดน
ท่านผู้ฟังคะการพยายามยอมรับในตัวเขาด้วยความรักและชีวิตคู่ของท่านก็จะมีความสุขขึ้นนะคะความรักแบบไหนคะความรักที่ให้อิสรภาพค่ะความรักที่แท้จริงควรเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ รักในแบบที่เขาเป็นอยู่ไม่ใช่รักเพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจะทำให้ชีวิตของเรามีอิสรภาพ เราไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเสแสร้งเป็นอย่างอื่น เราสามารถเป็นตัวของเราเอง นี่แหละค่ะความรักจะทำให้เรายอมรับตนเองได้ทั้งนี้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งรักเราและยอมรับในตัวเรา ท่านผู้ฟังคะเราควรจะเปิดใจของเราและก็สำรวจดูข้อบกพร่องของเราเองนะคะและแก้ไขมันให้ดีขึ้นเราไม่ต้องอายนะคะไม่ต้องพยายามปกปิดความบกพร่องนั้นทั้งนี้เพราะว่าเรายอมรับตัวตนทั้งหมดของเราได้ทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีนะคะ และเมื่อท่านยอมรับเขา เขาก็จะเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องเสแสร้งเช่นกันเขาจะมีอิสรภาพในชีวิตทั้งจะยอมรับตนเองได้ง่ายขึ้นฉะนั้นการยอมรับจะทำให้เขาไม่เกิดความขมขื่นไม่ต้องปกป้องตนเอง ไม่ต้องแก้ตัวและไม่ต้องโจมตีใครนะคะการยอมรับเป็นเครื่องหมายของความรักที่มีวุฒิภาวะความรักที่มีวุฒิภาวะเท่านั้นที่จะทำให้ตัวตนของเรามีความสุขและเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะอยากจะขอฝากข้อคิดจากพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวถึงเรื่องความรักนะคะในพระคำของพระเจ้าได้บอกว่า ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น เชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่างได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะรายการพลังใจครอบครัวจะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังในครั้งต่อไปณสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ หากท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับรายการนี้ หรืออยากจะรับคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องครอบครัว ท่านผู้ฟังก็สามารถเขียนจดหมายจากหน้าซองถึงรายการพลังใจครอบครัวเลขที่307รามคำแหงซอย68หัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ10240วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านให้มีครอบครัวที่มีความสุขและมั่นคง ดิฉันสาวลักษณ์อิทธิเวชขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ